สบายดี ພົບກັບຊ່ອງ สบายดี finland ช่วงนี้ประเทศ finland ถือว่าเข้าในช่วงซัมเมอร์แล้วพี่น้อง บรรยากาศถือว่าดีโคตรโคตรโคตรดีเลย ผู้คนก็จะพากันออกมาเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านหลายๆอย่าง แล้วแต่อันความสะดวก สถานที่แห่งนี้เป็นບ່ອນที่เหมาะสมแก่การสีดเบ็ดพี่น้อง เพราะว่าอัน มันมีอันเขื่อน มีน้ำตกอยู่นี่หั้นนะ ปลาก็จะอันพากันมาสถานที่แห่งนี้เพื่ออันลอยโดดข้ามน้ำตกขึ้นไปยังอีกฟากหนึ่งเพื่อไปวางไข่ เดี๋ยวข้อยจะพาหมู่เจ้าไปเบิ่งน้ำตกเลยเนาะ คนก็พากันมาตั้งใจสีดเบ็ดขนาด เห็นหลายๆคนได้ทุกคน เขาเจ้าอันเบิ่งอยู่นำถุงยางหั้นนะ เบิ่งฟากนั้น คนเต็มยืนอยู่หั้น อันอยู่นำถุงยางเขาเจ้านะ ได้ปลาหลายเดะ ประมาณสี่ห้าโลพู้นแหละ บางคนก็อัน เห็นบ่คนนี่เสื้อสีดำ มาซีดเบ็ด แต่ว่าเบ็ดเพิ่นนั้นบ่มีอันบ่มีคันเบ็ด มีแต่อันสายเบ็ดกับป้อมพี่น้อง เทิงนั้นก็คือน้ำตกเนาะ เดี๋ยวข้อยจะพาย่างขึ้นไปเบิ่ง น้ำตกแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอันพิพิธภัณฑ์สำหรับข้อย บ่ฮู้ว่าเว้าถูกเว้าผิด คันว่าผิดก็ขอเอาโทษขออภัยเนาะ ถือว่าเป็นอันพิพิธภัณฑ์ที่อันให้ความรู้ เพิ่นก็สร้างขึ้นมาไว้ให้อันคนรุ่นใหม่ได้เบิ่งได้เห็น แล้วก็เป็นบ่อนอัน ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าอันเพิ่นก็ยังอันเฮ็ดไว้สำหรับอันเป็นบ่อนที่ปลาขึ้นมาไข่มาอิหยังหั้นนะ ถือว่าดีหลาย สำหรับการซีดเบ็ดคน finland นี่อันปลาน้อยๆปลาขาวปลาปากส่ำอันส่ำสี่ห้าดิ้วเฮานี่นะ เขาเจ้าบ่กินเด้พี่น้อง เขาเจ้าว่ามันมีก้าง เขาเจ้ากินบ่เป็น เขาเจ้ากินเป็นแต่เขาเจ้าบ่รู้วิธีอันเอามาปรุงแต่ง รูปนี้ก็เป็นรูปอันช่วงหน้าหนาวเนาะพี่น้อง น้ำกลายเป็นน้ำก้อนน้ำแข็งหมดเลย ດຽວກໍຍ່າງໄປເບິ່ງน้ำตกกันเลยว่ามันจะเป็นจั่งใด มาฮอดน้ำตกแล้วพี่น้อง น้ำตกหั้นมันก็จะมีสะพานข้ามไปฝั่งเบื้องนั้นได้เด้อ นี่ นี่ก็คือน้ำตกตัวจริง เสียงจริงในตอนนี้ ทางเทิงนั้นก็คือว่าเป็นอัน มันเป็นสะพานเป็นขัวเด้อพี่น้อง เป็นหนทาง เว้าบ่ถูก เป็นหนทางรถก็จะเที่ยวไปเที่ยวมา
Is the storm river which is coming from the Tampere.
ก็จะพากันโดด ก็จะมายืนเบิ่งปลาอยู่ กระโดดข้าม แต่ว่าบ่อนนี้มันน่าจะขึ้นยากอยู่ดอก จะเป็นอีกฟากเบื้องหนึ่งปลาสามารถขึ้นได้ น้ำตกมันสูงชัน อ่า ก็จะพากันโดดข้ามจ้ำจ้ำจ้ำ บางตัวก็รอด บางตัวก็บ่รอด เพราะว่านักล่านี่หลายเหลือเกิน บ่ว่าจะเป็นนกหรือว่าคน สุดท้ายนี้ขอบใจสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลก์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย ขอบใจสำหรับการรับ